เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ อืม สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้พบกับสายสาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวสายสิมาเฮ็ดซุปผัก ทุกคน ซึ่งสาวสายก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ สิลองเฮ็ดเป็นเทื่อแรก ส่วน ส่วนหน้าตามันสิออกมาแนวใดเนาะ ก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งพร้อมกัน สาวสายก็บ่เคยเฮ็ดจัก บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแล้วก็บ่เคยกินพร้อมพี่น้อง เห็นแต่ในคลิปเพิ่นเฮ็ดแหละ เป็นตาแซ่บทุกคน เลยลองเบิ่ง ซึ่งเมนูนี้ก็เมนูซุปผักนี่เนาะ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านของลาวเราเลยล่ะเนาะ ทาง ทางภาค ทางภาคเหนือหรือภาคใต้หรือจั่งใดนี่แหละ เพิ่น เพิ่นมักกินนะพี่น้อง เป็นแบบเมนูประจำถิ่นเพิ่นเลยหรือว่าประจำบ้านประจำเรือนเพิ่นเลยก็ว่าได้ เพิ่นมักกินเนาะ แต่ทางบ้านสาวสายอะบ่เคยกินเนาะ บ่เคยเฮ็ดกิน ก็เลยอยากลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ มันสิถูกปากเราบ่เนาะ ก็ลองเบิ่งท่าเบิ่งพร้อมกันทุกคน นี่เลยพี่น้อง ผักเราก็มีหลายอย่างเนาะ เบิ่งหวด หวดก็สู้ชีวิตแรงนี่เนาะ <laughs> ปิดไว้ก่อนเนาะ มันยังบ่ร้อน เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ผักเราก็ยุบแล้วเนาะ ใกล้สิได้แล้วพี่น้อง ปิดไว้ก่อน ส่วนผักนี่เราก็สินึ่งเอาเนาะ ถ้าแบบต้มแล้วมันสิเสียรสชาติ ก็เลยนึ่งเอา รสชาติมันจั่งสิยังคงคือเก่าเนาะ วิตามินก็ยังคือเก่า วิตามินบ่หายเนาะ ตอนนี้ผักเราก็ได้แล้วเนาะพี่น้อง สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาพักไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะ ปะไว้ให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องก่อนเนาะ เครื่องสาวสายก็สิมีพริกดิบเนาะ แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียม แล้วก็ข่า คั่วใส่กันเลยพี่น้อง สำหรับไผที่มีเตาถ่านก็เผาเตาถ่านเอาเนาะ จี่เอามันจั่งหอม คั่วแบบนี้ก็หอมคือกันเนาะ แต่ว่าบ่สู้เตาถ่านเนาะ เตาถ่านหอมกว่า ได้เลยพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้วเราไปตำกันเลยเนาะ หอมข่าแรงพี่น้อง เดี๋ยวเราสิตัดภาพไปตอนซุบเลยเนาะ ตอนนี้ขอตำก่อน <laughs> ได้แล้วพี่น้องมาซุบกันเลยนะ อันนี้เครื่องเราเนาะ ตำเรียบร้อย เอา เอาเครื่องที่เราตำไว้ลงไปก่อนเลยเนาะ เพื่อว่าสิไป สิได้คลุกเทื่อเดียว ปรุงรสด้วยผงชูจ้ะ <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย อ่ะ ส่ำนี้พอก่อน แล้วก็น้ำปลาเนาะ บ่ใส่หลายเดะอันนี้ เผื่อไว้ เผื่อมันจางหรือว่ามันแนวใดก็จั่งเติมใหม่ มัน มัน มันเค็มหรือมันเป็นจั่งใดก็มันแก้ได้เนาะทุกคน ใส่ปลาร้าลงไปนำ พอก่อน แล้วก็เราสิใส่ข้าวคั่วนำเนาะ เราบ่มี สาวสายบ่มีงา สาวสายก็เลยสิใส่ข้าวคั่ว ใส่ลงไป ใส่อีกบ่ <laughs> ถามไผเนาะ ใส่หลายหลายแหน่ก็ดีมันจั่งหอม เดี๋ยว เดี๋ยวสาวสายสิคลุกก่อนเนาะ ได้แล้วพี่น้อง หน้าตาสีสันผ่านบ่พี่น้อง เบิ่งใกล้ใกล้ ผ่านอยู่เดะเนาะ <laughs> เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินนำสาวสายเด้อ แซ่บแซ่บนำกันเด้อ ป๊า เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ฝีมือเฮ็ดครั้งแรกเนาะ ผ่านบ่พี่น้อง กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนพี่น้อง บ่เห็น <laughs> เดี๋ยวสาว เดี๋ยวสาวสายสิกินให้เบิ่ง คำหนึ่งสองคำเนาะ ยั่วน้ำลายพี่น้องก่อน เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ อืม ผ่านพี่น้อง นอกจากสิหน้าตาดีแล้วยังเฮ็ดกับข้าวแซ่บอีกพี่น้อง บ่มีไผญ้องก็ญ้องเอานี่แหล้วพี่น้อง เอาอีกคำหนึ่ง
ฝากติดตามช่อง YouTube สายสาวลาวแหน่เด้อเนาะทุกคน